โปรแรงห้ามพลาด ใครช้าคือพลาดมากบอกเลย โปรจะหมดลงวันที่ สาม ตุลาคมเท่านั้นนะคะ จองก่อนทำสัญญาทีหลังได้ ดีกว่าไหม ถ้ามีรถขับแล้วยังไม่ต้องผ่อน ค่อยผ่อนอีกทีปีหน้า ช่วยผ่อน หนึ่ง ปีเต็ม สิบสอง เดือนเลยนะคะ หรือรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาท ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวล ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย เราก็มีบริการไฟแนนซ์ทำเอกสารถึงบ้าน และส่งรถฟรีทั่วไทยทุกจังหวัด มีรับประกันการขายทุกคันระบุชัดเจนในสัญญา รีวิวเยอะมากสำหรับคนพิเศษสุพจน์มอเตอร์เซลเท่านั้น
เต็นท์สุพจน์มอเตอร์เซลครับออกง่ายครับ เอกสารก็ง่ายดีเซ็นไวดีครับ
ใช้เงินออกรถไหมครับ
ไม่ใช้
ใช้คนค้ำไหม
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้คนค้ำ
ออกรถง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
อันนี้ลูกค้านะครับ รับเป็นเงินสดด้วยนะครับ รับเป็นเงินสดมูลค่า
สองหมื่น บาท
สองหมื่น บาทด้วยนะครับ
ควรใช้คนค้ำไหมคะพี่
ไม่ใช้ครับ
ทำเรื่องกี่วันได้รถพี่
ทำเรื่องหนึ่งวันครับ
หนึ่งวันได้รถเลยนะคะ
ออกรถทั้งทีราคาหลักแสนต้องดูสถานที่ที่เชื่อถือได้ บริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลจดในนามบริษัทได้รับตำแหน่ง เอ dealer ใหญ่ของทุกไฟแนนซ์ออกง่ายเงื่อนไขน้อยกว่า การันตียอดขายกว่า สองร้อย คันต่อเดือน มีสต็อกรถมากกว่า หนึ่งพัน คัน เจ้าของเดียว ห้า สาขาทั่วไทย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ